ปลูกกล้วยไม้ป่า ง่ายนิดเดียวครับ นี่ครับเป็นกล้วยไม้สายเลือดกล้วยไม้ป่านะครับ ซึ่งมิสเตอร์ชลได้มาจากผู้ใหญ่ใจดีนะครับ ประกอบกับมี หลาย ๆ ท่านครับสอบถามมาว่ามิสเตอร์ชลมีเทคนิคในการปลูกกล้วยไม้ป่าอย่างไรนะครับ ก่อนอื่นครับ ก็ คงจะต้องมาดูกันหน่อยครับว่ากล้วยไม้ป่าชนิดนั้นน่ะ เขา พื้นถิ่นที่อยู่เดิมเขาเนี่ย เขาอาศัยอยู่ที่ไหน แล้วมีลักษณะการ อยู่อย่างไร ระบบรากเขาเป็นอย่างไร แต่โดยทั่วๆไปนะครับที่มิสเตอร์ชลได้มาเนี่ย หลักๆส่วนใหญ่ก็จะปลูกขึ้นตอนะครับยกเว้นไม้บางประเภทที่มีระบบรากเป็น ระบบรากกึ่งอากาศนะหรือระบบรากที่จะต้องอยู่ในดินนะครับ เช่นพวกรองเท้านาลีอันนั้นก็อีกประเภทหนึ่งแต่โดยหลักๆทั่วไปนะครับกล้วยไม้ป่าทั่วๆไปที่เราได้มาเนี่ยนะไม่ว่า จะได้มาด้วยแบบไหนก็แล้วแต่นะครับ ก็ จะเป็นระบบรากอากาศหรือกึ่งอากาศซะทั้งหมดนะฮะเกือบส่วนใหญ่เกือบ 80% นะครับเอาล่ะครับเดี๋ยวมาดูเทคนิควิธีการ ปลูกกล้วยไม้ขึ้นตอของมิสเตอร์ชลกันนะซึ่งอันนี้มิสเตอร์ชลก็ทำเอาไว้แล้วนะครับเป็นการปลูกพวกตระกูลพวก เอื้องสายนะครับซึ่งอันนี้น่าจะเป็นสายน้ำผึ้งถ้าดูจากลักษณะลำต้นนะสายน้ำผึ้งลาวนะครับก็ ปลูกมัดใส่ตอเลยนะครับแรกๆเนี่ยอาจจะช่วยในเรื่องของความชื้นเขาสักหน่อยหนึ่งด้วยการเอามะพร้าวแช่น้ำเช่นเคยกับวัสดุที่หาง่ายที่สุดนะครับก็เอามา ลองเขาสักหน่อยหนึ่งแล้วก็มัดด้วย cable tie เรียกว่าง่ายๆสไตล์มิสเตอร์ชล พอลากเขาเดินปั๊บเกาะตอปุ๊บ cable tie เส้นเล็กๆแบบนี้นะฮะก็จะหมดอายุนะครับแล้วก็ตัดเขาทิ้งไปนะครับก็โดยมากๆฮะเมื่อก่อนเนี่ยก็จะใช้ลวดฟิวลวดอะไรปรากฏว่า มันก็ ไม่สะดวกสบายและไม่รวดเร็วเท่านะครับแต่มิสเตอร์ชลใช้ cable tie เลยช่วงหลังๆเนี่ยใช้ cable tie เกือบหมดพอลากเดินเกาะตอปุ๊บเอากรรไกรอันหนึ่งเดินตัดสาย cable tie แลดูเป็นธรรมชาติสวยงามเลยครับ อ่ะเดี๋ยววันนี้ มิสเตอร์ชลจะพาไปดูนะครับ การปลูกกล้วยไม้ป่าขึ้นตอไม้กันและที่สำคัญครับ บางที เก่งอย่างเดียวไม่ได้นะฮะต้องมีตัวช่วยที่ดีก็ต้องขอขอบคุณผลิตภัณฑ์ดีรูทครับ ก่อนหน้านี้มิสเตอร์ชลเมื่อประมาณสัก7วันที่แล้วนะมิสเตอร์ชลทำ ปลูกกล้วยไม้ขึ้นตอเนี่ย เอาไว้แล้ว แล้วก็ฉีดดีรูทไปครั้งหนึ่งแล้วนะครับ ปรากฏว่าตอนนี้ผ่านมาประมาณ 7 วัน ไม่ถึง 7 วันดีด้วยประมาณ 6 วัน ไม้บางส่วนครับตอบสนองดีรูทด้วยการแตกรากแผ่มๆเดี๋ยวไปดูกันครับมิสเตอร์ชลจะถ่ายรูปให้ดูนะครับแล้ว พอครบ 7 วันนะครับเรากระตุ้นด้วยการฉีดอีกครั้งหนึ่งนะครับ อันนี้มิสเตอร์ชลเพิ่งฉีดไปกระตุ้นไปครั้งที่ 2สำหรับไม้บางตัวที่ เรียกว่าดื้อนะครับแต่โดยหลักๆแล้วเนี่ยประมาณ 7 วันเนี่ยนะครับไม้ที่ไม่ดื้อจะต้องมาแล้วรากนะครับส่วนที่เหลือครับฉีดซ้ำครั้งที่ 2 ที่นี้แหละเดี๋ยวจะมาอย่างรวดเร็วนะครับก็ เก่งอย่างเดียวไม่ได้ครับ ต้องมีตัวช่วยที่ดีไปดูกันเลยครับและนี่ก็เป็นที่มิสเตอร์ชลปลูกไว้นะครับไอ้ล็อตนี้เนี่ยก็ได้ประมาณ 5-6 วันจะสังเกตเห็นว่าหลังจากที่ฉีดอาหารกล้วยไม้แล้วก็ฉีดดีรูทไปนะครับ จากไม้ที่มาแบบเหี่ยวแห้งโทรมๆนะครับเริ่ม มีอาการตอบสนองดึงดังนะครับเรียกว่า เต่งตึงขึ้นนะใบเบยเนี่ยเริ่มดูดีขึ้นนะครับก็เขาตัดรากมานะครับเอาละครับทีนี้มาดูล็อตที่ก่อนหน้านี้นะครับนี่ หลังจากที่เราฉีดดีรูทไปได้ประมาณ 5-6 วันครับสิ่งที่เกิดขึ้นครับนี่ฮะ มันเป็นสัญญาณที่ดีนะฮะบ่งบอกว่าเขาเริ่มตอบสนองแล้วนะครับเรียกว่าไม่ตายแล้วนะฮะ ก็ อันนี้ถึงแม้ว่ามาเนี่ยจะเหี่ยวเหี่ยวแห้งๆโทรมๆแบบนี้นะฮะแต่ว่าตอบสนองในทางที่ดีนะครับประมาณ 5-6 วันกล้วยไม้ป่าเนี่ยครับหรือไม้พวกนี้พวกสกุลพวกนี้ฮะจริงๆแล้วเนี่ยปลูกเลี้ยงไม่ยากนะครับแต่ว่า สำคัญก็คือน้ำนะอันดับแรกเลยนะน้ำเนี่ยควรจะต้องเป็นน้ำที่ ค่า pH ได้แล้วก็น้ำเนี่ย ถ้าจะให้ดีที่สุดนะก็คือน้ำฝนเราเนี่ยแหละมิสเตอร์ชลก็ใช้วิธีการรองน้ำฝนเอาไว้นะครับตอเนี่ยถ้าเป็นกล้วยไม้ระบบรากอากาศแบบนี้นะฮะมิสเตอร์ชลจะไม่ใช้อะไรรองเลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวพอเขาแตกรากปุ๊บรากเขาก็จะห้อยระยะบางส่วนก็จะเกาะต่อไปนะเป็นธรรมชาติดีนะครับก็ ไปดูอีกโซนครับที่ทำไว้เช่นกันเป็นการทดลองนะครับในกล้วยไม้ป่านะครับประมาณ 7 วันนะครับ นี่ครับก็เป็นการปลูกที่เป็นพวกอายาเรศนะมารายแดงนะครับแล้วพวกสกุลกุหลาบนะครับอันนี้ก็คือปลูกแล้วก็ฉีดดีรูทกับอาหารกล้วยไม้ เรียกว่า ครั้งแรกกระตุ้นครั้งที่1นะครับก็ยังไม่ทำอะไรนะครับก็รอเดี๋ยวอีกประมาณสัก 6-7 วันกระตุ้นครั้งที่2นี่ครับก็เป็นที่เขาตอบสนองได้อย่างรวดเร็วนะครับเป็น7 วันนะฮะเนี่ย เจ้าตัวนี้นะครับก็ถือว่า ถือว่าเขาตอบสนองกับดีรูทได้อย่างเร็วมากฮะตัวนี้ประมาณ7วันนะครับแล้วก็เห็นรากออกมาอย่างนี้แล้วนะครับก็ ถือว่า เป็นอะไรที่ สุดยอดแล้วครับนะครับนี่ประมาณ7วันที่มิสเตอร์ชลบอกว่าไม้เนี่ยครับแต่ละตัวเนี่ยเขาจะตอบสนองต่อ อาหารกล้วยไม้แล้วก็ดีรูทเนี่ยแตกต่างกันนะตัวนี้ก็จะเป็นอีกตัวหนึ่งครับที่ตอบสนองได้อย่างรวดเร็วส่วนตัวอื่นก็ไม่ต้องไปตกใจนะครับเดี๋ยวประมาณอีกไม่กี่วันรากเขาก็จะมานะครับมิสเตอร์ชลก็ชอบทดลองเลยครับนะฮะ อันนี้ก็คือ7วันเนี่ยตัวนี้โอ้โหตอบสนองดีเหลือเกินนะครับเรียกว่าทะลึ่งแต่สิ่งที่สำคัญครับ อาการที่เขาใบเริ่มเต่งตึงขึ้นจากที่มาเหี่ยวแห้งเนี่ยนะแรกๆมาเนี่ยอาการของใบจะเป็นอย่างนี้คือการคายน้ำบางที คายน้ำมากๆเข้าเรียกว่า ถ้าปลูกช้ากว่านี้นะก็เรียกว่าเสี่ยงเหมือนกันนะครับก็มาดูครับตัวนี้นี่ครับ ต้นนี้ครับเรียกว่าแอบเกาะตอซะแล้วเห็นไหมนี่ฮะนี่แค่ไม่กี่วันฮะเนี่ย ในช่วงแรกๆนี้ฮะ การปลูก ถ้าตอมันชุ่มๆแฉะๆแบบนี้นะเรียกว่าให้น้ำทีๆหน่อยชุ่มๆแบบนี้ แล้วบวกกับให้ดีรูทเข้าไปกับอาหารกล้วยไม้จะเห็นว่าเห็นไหมครับเขาเกาะตอแล้วนะฮะนี่แค่ประมาณ7วันเองนะครับตัวนี้ ถือว่าก็เป็นอะไรที่ได้ผลอย่างดีมากๆนะฮะ ก็ไม่ได้อวยนะครับแต่ว่าทำให้ดูสาธิตให้ดูว่าประมาณ7วันมันได้ประมาณนี้นะฮะสำหรับไม้บางตัวนะสำหรับไม้บางตัวที่ดื้อแล้วตอบสนองออกรากช้าเนี่ย ก็ใจเย็นๆครับเดี๋ยวมาไม่ต้องห่วงประเด็นก็คือว่า แรกๆนะครับใบเขาอาจจะดูทรุดโทรมหน่อยนะครับพอเราให้ พวกฮอร์โมนกระตุ้นให้ออกรากออกไปเนี่ย ก็ เดี๋ยวระบบรากดีปุ๊บพอเราฉีดอาหารให้อาหารเข้าไปนะครับเขาก็จะซึมซับได้ทางโคโรฟอนของส่วนปลายรากตรงนี้แหละครับที่เขาจะดูดซับอาหารได้อย่างดีมากๆรากเนี่ยก็จะมีอยู่2ส่วนรากบริเวณส่วนที่แก่ๆนะครับก็ จะดูดซับธาตุอาหารเข้าไปเลี้ยงต้นเนี่ยได้น้อยนะครับแต่ถ้ารากที่มีความใสตรงปลายรากที่เรียกโคโลฟอนเนี่ยนะครับจะดูดซับอาหารได้ดีขึ้นสักพักหนึ่งครับ พอเราฉีดอาหารฉีดปุ๋ยฉีดยาเข้าไป ต้นเขาจะเริ่มแข็งแรงเต่งตึงขึ้นเองนะครับที่สิ่งที่สำคัญคือการดูแลเอาใจใส่ให้อาหารเป็นระยะระยะนะครับให้น้อยๆให้บ่อยๆนะครับ หลักเกณฑ์ก็มีอยู่เท่า ต้นนี้ครับก็เป็นสกุลแวนด้านะครับอันนี้ ตัดลำต้นมาปลูกเลี้ยงนะครับก็ใช้เวลา ประมาณ3สัปดาห์จะเห็นว่าเขาตอบสนองกับดีรูทได้อย่างดีมากๆนะออกรากในแบบ มัน น่าภูมิใจแหละครับนะดูครับ เรียกว่าไม่ตายแล้วล่ะครับและที่สำคัญครับรากเล็กรากน้อยนี่แพรมๆออกมาหมดนะฮะเห็นไหม นี่ มิสเตอร์ชลก็เรียกว่าเป็นคนชอบทดลองนะครับแล้วก็สังเกตสังกาการปลูกเลี้ยงกล้วยไม้นะครับอย่างที่ว่าครับปัจจัยสำคัญที่สุดมิสเตอร์ชลเน้นมากเลยครับคือเรื่องน้ำนะครับถ้าน้ำดีนะครับ เรียกว่ามีชัยไปกว่าครึ่งครับอันนี้ก็จะเป็นสกุลแวนด้านะครับปลูกประมาณ3สัปดาห์นะกระตุ้นด้วยดีรูทนะครับก็สำหรับแฟนๆท่านใดครับ ชอบอกชอบใจครับ เทคนิคง่ายๆเทคนิคดีๆนะครับ ก็ มาแบ่งปันกันนะครับแล้วก็ หากชอบอกชอบใจครับก่อนจากกันก็อย่าลืมครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe อย่าลืมนะครับสงสัยอะไรเกี่ยวกับการปลูกเลี้ยงกล้วยไม้สอบถามมาได้นะครับถ้าหากว่ามิสเตอร์ชลรู้ก็จะตอบนะฮะแต่ถ้าหากมิสเตอร์ชลไม่รู้เกินความสามารถของมิสเตอร์ชลนะครับก็จะไปถามผู้รู้ให้นะครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ